กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยกระชายขาวตาบีจีนะครับบำรุงสุขภาพของคุณ maintain สุขภาพของคุณให้แข็งแรง ด้วยกระชายขาวตาบีจีนะคะแล้วก็กระชายของเราเนี่ยดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ทิ้งสารตกค้างด้วยนะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมีสารสกัดจากมะขามป้อมนะคะซึ่งมีวิตามินซีสูงนะคะบำรุงสุขภาพของคุณให้ห่างไกลจากหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจี นะคะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบบาทราคาห้ากระปุก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทไม่ขายลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะอ่ะมากันที่ข่าวนี้นะคะอุ้มลักขณาเหรอคะถูกทักคอเหี่ยวเหมือนคุณยายจนเสีย self กูก็โดนทักบ่อยเรื่องคอเหี่ยวนะคะกูไปโบท็อกมาแต่ก็ยังไม่รอดนะคะล่าสุดอุ้มลักขณานะคะถูกทักแรงนะคะแบบเสีย self เลยทีเดียวเมื่อแม่อัดคลิป TikTok แต่ถูกทักว่าคอคุณแม่เหี่ยวเพราะว่าเอาใช่ว่ะ มัน มันผอมเยอะสิพอผอมเยอะน้ำหนักลงเร็วคอมันจะไปก่อนมันจะเหี่ยวนะคะทั้งบอกว่าคอแม่ดูแลคอด้วย take care จ้าคอชัดมากแม่นะคะตกใจคอคอแย่งซีนหน้าหมดแล้วแม่คอแม่แปลกๆค่ะคอทำไมเป็นแบบนั้นล่ะคะอืมนะคะ นะคะคอเหี่ยวนะคะ ก็เมื่อกี้มันมันเส้นขึ้นมันเส้นมันขึ้นนะเวลาเกร็งคอเส้นมันจะขึ้นนะคะดิฉันก็เพิ่งไป โบท็อกมาคอเหมือนกันนะคะมันเหี่ยวเวลาเราลดน้ำหนักแรงๆแล้วเนี่ยคอมันจะเห็นก่อนเพื่อนเลยล่าสุดนะคะอุ้มได้อัดคลิปนะคะชี้ประเด็นว่าทำไมคอถึงเหี่ยวนะคะไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ซึ่งเราเป็นคนที่ลีนมากไม่มีไขมันเนี่ยความที่แบบออกกำลังกายเยอะแล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบมีไขมันเยอะคือพอเราไม่มีไขมันเนี่ยมันก็ทำให้คอของเราตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้มีความแบบเป็นแบบ อูมหรือเป็นแบบตึงๆฟูๆนึกออกไหมเพราะว่ามันไม่มีไขมันไงเธอคือมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันตึงอ่ะพอแล้วพอมันตึงถ้าทำปกติอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เหี่ยวนะไม่ได้เป็นหนังเหี่ยวๆ <laughs> คือเห็นบางคอมเมนต์มาบอกว่าอะไรวะเห็นคอแล้วนึกถึงคุณยายที่บ้านเลยค่ะฉันตกใจมากเลยอะนี่ฉันถึงจุดที่ฉันเป็นคุณยายแล้วหรอยังยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ด้วยความที่มันลีนไงพอมันลีนอะมันก็เลยดูเหมือนกับว่าเราอะคอเหี่ยวแต่จริงๆมันไม่เหี่ยวนะแต่ว่ามันไม่มีไขมันนะมันคือหนังอะเธอจ๋าน้องๆจ๋าทุกคนจ๋าแม่ตกใจนะ
ก็คือผอมลงค่ะเธอผอมลงไปเยอะเลยนะคะ เมื่อก่อนเธอจะมีแฟตที่แก้มด้วยนะคะแต่ปัจจุบันเธอผอมลงไปเยอะมันก็เลยทำให้เวลา เขาเรียกเวลาคุยเนี่ยคอมันก็จะเป็นเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องปกติค่ะอุ้มนะคะอืมบางคนก็บอกเห็นคอแล้วนึกถึงคุณยายที่บ้านเลยค่ะฉันตกใจมากเลยนะคะฉันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคุณผู้ชมนะคะก็ตอนนี้ก็เลขสี่แล้วใช่ไหม ดูแลตัวเองค่ะนะคะเรื่องคอสำคัญเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะบำรุงหน้าเราไม่ค่อยทาคอกันนะคะ แต่ที่สำคัญคอมันก็คือผิวอันหนึ่งของหน้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลด้วยนะคะอ่ะโบกี้ใช่ไหมประกาศเป็นคนพิเศษพระเอกไบร์ทลั่นใครรัดคิวเอ้าอะไรงงนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับโบกี้นะคะอืมนะคะเขาบอกว่าแชร์โพสต์นะคะเพจใต้เตียงดาราเกี่ยวกับเรื่องราวความสัมพันธ์ของตัวเองกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างไบร์ทนรภัทรนะคะไหนดูซิอุ้ยหล่อจัง นะคะที่ระบุแคปชั่นในโพสต์ว่าไหนบอกปีนี้จะโสดไงฮ่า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  ฮีไบรท์โนมาอัพสถาอัปเดตสถานะหัวใจว่าตอนนี้เนี่ย กับกับชีโบกี้เหรอ ชีโบกี้ อะไรเนี่ยเขาคือคนรู้ใจกับอะไร อะไรอะ เอลิสาเหรอ เขาคือคนรู้ใจคือคนพิเศษคนที่เขารู้สึกว่าน่าจะใช่แล้ว ปิดรับใบคิว อ๋อเพราะว่าเขาเปิดตัวแล้วว่าเขาเป็นแฟนกันเหรอ อ๋อเหรอคะคือสถานที่ที่เขาถ่ายคือที่เดียวกันหมด ไหนดูหน่อยซิขอดูหน่อยซิขอดูหน่อย ขอดูภาพหน่อยซิ แล้วมันที่เดียวกันตรงไหนวะอ๋อภูเขา เออนะคะแต่ถ่ายคนละมุมนะคะเพราะบอกแล้วไปมันต้องมีคนถ่ายให้ มันมีคนถ่ายให้ฉันบอกเลยเออมันมีคนถ่ายให้นะคะ อีพวกที่ไปไปแล้วมีคนถ่ายให้เนี่ยแล้วไม่รู้ใครถ่ายให้เนี่ยก็นั่นแหละให้ตีไปเลยค่ะว่าอาจจะเป็นแฟนหรือคนที่เขารู้สึกดีด้วยพาไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในสถานะสถานะศึกษาเขาอยู่ดูเขาอยู่เราไม่ได้อยู่ในสถานะเปิดใจให้ใครเหรอคะอยากอยากดูทีละคนพอไปส่อง ไอ จี ทั้งสองคนเนี่ยถึงไม่มีรูปคู่แต่ก็รู้ว่าเป็นทริปก็คือหวานกรุบนะคะรอดูวันลงรูปคู่เลยนะคะแฮชแท็ก ใต้มาใต้อะไรอะ ใต้ไม่สดใต้ไม่สดครับคืออะไรกูงงเดี๋ยวนี้ลงอะไรกันแปลกๆเนาะนะคะโดยสาวโบกี้ก็ลั่นประกาศชัดเจนว่าใครรัดคิวคะฉันต่อแถวมาเป็นปีๆนะคะท่ามกลางนะคะคอมเมนต์แซวนะคะอาทิมงลงแล้วจ้าโบกี้ก็ตอบไปว่าย่อรับสายสะพายค่ะแม่นะคะส่วนอีกคอมเมนต์นึงก็บอกว่าวาสนาผู้ใดน้อนะคะ เจ้าตัวก็น้อมรับว่าแต้มบุญล้วนๆโลดก่อนเขาก่อนใครเป็นต้นนะคะเขาเป็นผู้หญิงนะแล้วก็เกิดมาสวยมันก็ต้องมีผู้ชายเป็นจีบเป็นเรื่องธรรมดาเสียดายนะกูไม่ได้เกิดเป็นผู้หญิงไม่งั้นกูก็จะมีโมเมนต์นี้บ้างนะคะอิจฉาน้องเขาจังเลยค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วใครเป็นสมนางงาม อ๋อเหรอคะอ่ะนะคะเอาเป็นมิสแกรนด์ปัตตานีมาก่อนอ๋อเหรอคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตาบีจีนะคุณผู้ชมนะคะหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะซื้อห้า หนึ่งพันสี่ร้อยไม่ขายนะคะเราขายเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะสั่งซื้อได้เลยอย่ารอช้าอยู่เดี๋ยวของหมดเหมือนยาสีฟันแล้วจะหาไม่ได้แล้วก็จะมาบ่นกัน ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะหรือไลน์แอดสุขภาพดีค่ะนะคะพักสักครู่หนึ่งก่อนกินน้ำกินท่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ